ต้นหอมผักชีไปเลย โอ้ผักอย่างหนัก ใส่หมดไปเลยครับเก็บไว้ ได้ไหม ผักไผ่ ต้นหอมผักชี กลิ่นหอมมากครับ
บอกขาวๆตอนเผามันดำเป็นบอกข้าวหลามกินลำเต็มปุง
หอมหอมหอม เมนูวันนี้เสนอ
ของกินสมัยรุ่นปู่รุ่นลุงบอกยาวเหนียวนุ่ม
ปลาแห้งใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นแช่น้ำไว้ก่อน
อุ่นเหนียวใหญ่ยาวพูดถึงข้าวหลามกินแล้วม
ปลาแห้งเดี๋ยวไปต้มนะครับมีพริก
ีพลัง บอกยาวบอกสั้นอย่าไปหวั่นเลยน้องสาว
มะแขวนหอมแดงหอมขาว
ล้ำเหมือนกันถึงบอกสั้นบอกยาวข้าวหลามบอกขาวกินแล้วจะฟิตมีแฮ
แล้วก็ ผักไผ่ ขาดบ่ได้ครับ ยำปลาแห้ง
กินข้าวหลามไอ้เลยแข็งดีมันชื่นชีวีมีเรี่ยวมีแรงกินข้าวหลามไอ้เลยแข็งแรงเมียจนพอระแวงว่าแขนยังแข็ง
ใส่วุ้นเส้นนี่ หอมด่วน ต้นหอม ผักชี คอยชมครับ อันดับแรก
ลองกินข้าวหลามของไอ้ปอใจ
ปลาลงไป ต้มแล้วก็มาเดี๋ยวมาฉีกเนื้อมันครับปลาแห้ง
กินแล้วสบายร่างกาย มันม่วนใจตั้งในอึกนึกค่ำๆดึกดึกจะนึกถึงกะข้าวหลาม
เย็นแล้วก็มาฉีกเนื้อมัน
บอกขาวๆตอนเผามันดำเป็นบอกข้าวหลามกินลำเต็ม
ตามเคียง
ของกินสมัยรุ่นปู่รุ่นลุง
ใส่เกียร์ให้ก่อนก็ได้ครับ มันเรียก
บอกยาวเหนียวนุ่ม
สักหน่อย
อุ่นเหนียวใหญ่ยาวพูดถึงข้าวหลามกินแล้วม
ให้บดีแล้วแต่มักแต่ชอบมักจางกินจางครับ
ีพลัง บอกยาวบอกสั้นอย่าไปหวั่นเลยน้องสาว
หอมขาว หอมแดงมะแขวน
ล้ำเหมือนกันถึงบอกสั้นบอกยาว
ลงไป
ข้าวหลามบอกขาวกินแล้วจะฟิตมีแหง
ตำพร้อมเดียวกันครับ
กินข้าวหลามไอ้เลยแหงดีมันชื่นชีวีมีเรี่ยวมีแรงกินข้าวหลามไอ้เลยแข็งแรงเมียจนปอระแวงว่าแขนยังแข็งกึกกึกกึกลองกินข้าวหลามของไอ้ปอใจกินแล้วสบายร่างกายมันฟู มันม่วนใจตั้งในอึกนึก
ตำให้มาดีคลุกคลุกคลิก
ค่ำๆดึกดึก
พริก แห้งใส่
นึกถึงกับข้าวหลาม
พริกแห้งจีมันเรียบร้อย ต้องตำแห้ง ว่าน้ำพริกนี่สูตรเด็ดอยู่นี่นะครับ พริกลาบแมงแป ใส่พริกลาบไปพร้อม ใส่สักหน่อยครับ สูตรเด็ดเปิ้น สูตรลาบแมงแป พอ มักกะปิใส่กะปิครับ น้อยใส่น้อยมักนักใส่นักเนาะ
ผิดมากไหมที่รักเขาจนหมดใจ
บ่ว่ากัน เราจะบ่ว่ากันนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ผิดมากไหมที่เขาบอกเคยรัก
แล้วแต่คนมักคนชอบครับ
เรา ถูกกล่าวหาว่าบ้างมงายทุ่มเทใจให้ความว่างเปล่า แม้เงา ก็บ่มีสิทธิ์เดินไปไก
เกลือชูรสรสดีครับ
ล ถึงความคิดถึง
สูตรเด็ดเพิ่มไปแล้วแต่
เดินทางบ่ถึงจุดหมา
เดี๋ยวรอสูตรเด็ดอีกอย่างหนึ่ง น้ำปุสลานตะลานละ
ย ถึงความห่วงใย เขาบ่แนมบ่แล
น้ำปุแล้วก็เอาเครื่องลงครับ
แต่รักแท้บ่ได้แปลว่าโง่เมื่อรักคือความจริงจากใจ บ่เรียกร้องบ่หวังอะไรและยินดีสิพ่ายสิแพ้ ยังยืนยันคำเก่าไผสิเว้า
น้ำปุแล้วเอาเครื่องลงเนาะ
จังใดบ่แค
เครื่องที่เราตำไว้นะครับ
จบแบบไหน
พริกแกง
ก็ตามแต่หัวใจ ยังรับได้ทุกอย่า
น้ำต้มนี่ล้างโคกไป
ง วันพรุ่งนี้ยังขอรับไปอย่างนี้ วันพรุ่งนี้บ่สนหากต้องผิดหวัง เลือกจะรักแล้วก็ต้องรักเลือกจะรักไปโดยลำพังบ่เป็นอย่าง
ต้ม
หากบ่มีคนเข้าใจถึงความคิดถึง เดินทางบ่ถึงจุดหมาย ถึงความห่วงใย เขาบ่แนมบ่แล แต่รักแท้บ่ได้แปลว่าโง่เมื่อรักคือความจริงจากใจ
เดี๋ยวปุอลานอลานนี่
บ่เรียกร้องบ่หวังอะไรและยินดีสิพ่ายสิแพ้ ยังยืนยันคำเก่า
ต่อไปก็ใส่
ไผสิเว้า
รสดีเกลือ
จังใด บ่แค
ผงชูรสครับ แล้วแต่มักแต่ชอบจะใส่หยังก็แล้วแต่ท่านเด้อ
จบแบบไหน ก็ตามแต่หัวใจ ยังรับได้ทุกอย่าง
สูตร ไปสูตรมันเนาะ นี่วุ้นเส้นแจ่น้ำครับ
แต่รักแท้บ่ได้แปลว่าโง่ เมื่อรักคือความจริงจากใจ บ่เรียกร้องบ่หวังอะไร ให้ยินดีสิพา
ต่อไปก็เอาวุ้นเส้นใส่
ยังยืนยันคำเก่าไผสิเว้าจังใดบ่แค
ตัดก่อนตัดก่อน
จบแบบไหน ก็ตามแต่หัวใจ ยังรับได้ทุกอย่าง
ตัดเรียบร้อยวุ้นเส้นใส่ลงไป
หัวใจ ยังรับได้ทุก อย่าง
ขั้นตอนปิดท้าย ถ้วยใหญ่ถ้วยหลวงไปเลยนี่ ผักใส่ทีหลังเนาะครับเนาะ
บอกขาวๆตอนเขามันดำเป็นบอกข้าวหลามกินลำเป็นปุ่ม ของกินสมัยรุ่นปู่รุ่นลุง
อุได้ที่แล้ว
บอกยาวเหนียวนุ่ม
ดับไฟครับพอ
อุ่นเหนียวใหญ่ยาวพูดถึงข้าวหลามกินแล้วม
เสร็จก็ใส่
ี พลังบอกยาวบอกสั้นอย่าไปหวั่นเลยน้องสาว
ต้นหอมผักชีไปเลย โอ้ผักอย่างนัก
ลำเหมือนกันถึงบอกสั้นบอกยาวข้าวหลามบอกขาวกินแล้วจะฟิตมีแฮง
ใส่หมดไปเลยครับเก็บไว้ ได้ไหม
กินข้าวหลามไอ้เลยแหงดีมันชื่นชีวีมีเรี่ยวมีแรงกินข้าวหลามไอ้เลยแข็งแรงเมียจนพอระแวงว่าแขนยังแข็งเอิบเอิบ
ผักไผ่ ต้นหอมผักชี กลิ่นหอมมากครับ หอมหอมหอม สุดยอดไปเลย
ลองกินข้าวหลามของไอ้บ่ใจกินแล้วสบายร่างกายมัน ม่วนใจตั้งในอึกนึก ค่ำค่ำดึกดึกจะนึกถึงกับข้าวหลาม
ข้าวเหนียวครับนี่ น้ำวุ้นเส้น ใส่ปลาแห้ง โอเค เรียบร้อยครับผมสวยงาม